สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานบวกบวกเติมเต็มให้กับทุกคนทุกช่วงเวลา ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนก็ตามนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามใหม่และกดติดตามเก่านะคะ โปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมในร้ายมีดีในดีมีร้ายนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ไม่ข้ามโฆษณาและให้ Super Thanks แม่หมออันใดดีก็รับไว้นะคะ แม่หมอนะคะ อาทิตย์นี้นะคะรับไปแล้วนะคะ อาทิตย์หน้าเริ่มเปิดรับแล้วนะคะ การดูดวงอาทิตย์หน้านะคะ ของอาทิตย์หน้า ถ้าใครอยากดูดวงก็เมนใต้เลยนะคะ วันนี้นะคะอาจจะมาดึกหน่อยเพราะว่าฝนตกแล้วฟ้าร้องใช่ไหมทุกคน บ้านใครฝนตกก็เม้นมาได้นะคะ วันเข้าพรรษานี้นะคะ ไม่เห็นพระจันทร์เลยใช่ไหมฝนตกนะคะ ไม่เป็นไรค่ะนะคะ เราจะได้นอนหลับสบายๆไงคะ เอาละค่ะ แรนดอมนี้นะคะ สิ่งที่คุณไปขอพร สิ่งที่คุณไปนะคะทำบุญวันนี้นะคะ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณภายใน 2-3 วันนี้นะคะ ช่วงเวลา timing 2-3 วันนี้จะเกิดขึ้นอะไรกับคุณ คำอธิษฐานร้องขอของคุณเป็นจริงหรือไม่เรามาดูนะคะ จะสิ้นสุดคำอธิษฐานไหม หรือว่าคุณจะต้องแบบทนทุกข์ทรมานนะคะ กับบางสิ่งบางอย่างอยู่ใช่ไหมคะ บางคนไปร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็นะคะ อย่าไปร้องขอท่านเยอะนะคะทุกคน <laughs> แม่หมออยากให้ทุกคนไม่เครียดอะค่ะ แม่หมอก็เลยนะคะ มาค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาแรนดอม ที่เป็นเจ้าของแรนดอมนี้นะคะ ขอให้ทุกคนเทวดาทุกพระองค์มาช่วยกันเปิดนะคะ ขออนุญาตค่ะนะคะ มาดูตัวตนของทุกคนก่อนเลยนะ ว้าว The Strength นะคะ แล้วก็การทำบางสิ่งบางอย่างแบบหลบซ่อนนะคะ คุณเป็นคนที่นะคะ บางคนทำบางสิ่งบางอย่างยังไม่ได้กล้าบอกใครนะคะ แล้วก็บางท่านนะคะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ ฉลาดนะคะ เข้ากับคนอื่นได้ ไม่ว่าจะรุ่นไหนนะคะ ไม่ว่าจะรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องได้หมดนะคะ คุณรู้จักปรับตัวให้เข้ากับสังคมนะคะ อันนี้คือตัวตนของคุณ เรามาดูต่อเลยค่ะว่าตอนนี้นะคะ คุณเป็นอย่างไรบ้างนะนะคะ ช่วงนี้นะคะ อาการของคุณเป็นยังไง เดี๋ยวให้แม่หมอมาเปิดดวงดีกว่านะคะ ว้าว การเงิน การเงินจะมีการเงินเข้ามาหานะคะ นี่คืออัศวินถือเหรียญการเงินคุณจะมีเงินเข้ามาหา เงินคุณจะเข้ามาเริ่มเข้ามาและการเงินคุณจะชอบลงทุนนะคะ คุณไม่ให้เงินอยู่นิ่งๆเฉยๆนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้ในเร็ววันนี้ หรือตอนนี้นะคะ คุณก็กำลังจะได้แล้วแหละนะคะ เพราะว่าเกิดขึ้นภายในนะคะ 2-3 วันนี้นะคะ การเงินของคุณกำลังจะขยับนะคะ แล้วไงคะ การงานนะคะ แล้วก็การงานขอเปิดให้ครบก่อนนะคะ การงานคุณจัดระเบียบการงานได้แล้วนั่นเองนะคะ เรื่องการงานนะคะ มีการจัดระเบียบได้ดี โอเคนะคะ ชีวิตนะคะ The Death มันได้จบลงแล้วค่ะ สิ่งต่างๆที่คุณนะคะ เคยทุกข์เคยเศร้าหมอง บางคนตกงาน ขออนุญาตพูดแบบนี้ บางคนตกงาน บางคนล้มละลายนะคะ มันได้จบลงแล้ว เพราะว่าขึ้น The Death นะคะ ไพ่แห่งวิญญาณนะคะ ตายแล้วเกิดใหม่ ชีวิตยังเห็นแสงสว่างเห็นไหมคะ นะคะ The Death คุณคิดว่า เอ้ย คุณไม่มีชีวิตแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ดีๆ คนมาเอาชีวิตคุณไป เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ นะคะ ตอนนี้นี่คือแสงสว่างนะคะ The Death คือการจบแล้วนะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่รุมเร้าคุณนะคะ นับจากนี้นะคะ ธุรกิจที่มีปัญหาก็ได้จบลงแล้วค่ะ ไม่มีอะไรอีกแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ การงานก็จะเริ่มอยู่ตัว และการงานของคุณจะพุ่งกระฉูดเลย เพราะอะไรคะ นี่คือราชินีถือไม้ คุณจะมีการเข้าสังคมมากขึ้น เพื่อเจรจาต่อรองกับหุ้นส่วนต่างๆ การงานของคุณ คุณจะมีการปรับเปลี่ยนด้านการงาน ตำแหน่งงานของคุณเป็นที่ยอมรับนะคะ ตำแหน่งการของคุณที่คุณอยู่ณปัจจุบันนี้คือตำแหน่งที่ใหญ่ที่สุด บางคนกำลังจะได้ไปรับตำแหน่งดีๆ นั่นเองนะคะ ความสุข คุณจะมีกลับมามีความสุขอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เพราะไพ่ The Death ออกมานะคะ ไม่ช่วงนี้ถ้าใครตกงานนะคะ คุณจะได้งานและได้ตามสมมุติว่าคนตกงานนะคะ และได้ตำแหน่งที่ใหญ่กว่าเดิมมาก และคุณจะมีความสุขมาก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 เพราะเป็น10ถ้วยนั่นเองนะคะทุกคนนะคะ แต่ถ้าใครธุรกิจมีปัญหา คุณจะมองเห็นช่องทาง ช่องทางนี้เป็นโอกาสของคุณมากๆเลยค่ะ ที่คุณจะแบบก้าวกระโดดเลยค่ะนะคะ แบบก้าวกระโดดเลยนะคะ 10ไม้เท้านะคะ เอ้ย โทษทีค่ะ 10ดาบนะคะ การรอจังหวะโอกาส 10 ดาบ คือช่วงเวลารอ timing นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา คุณอยากได้งาน อยากได้เงิน อยากมีชีวิตที่สุขสบายนะคะ 9ดาบหมายความว่าการรอถึงจะ คือแบบว่าเขาเรียกว่าความคิดมากคิดเยอะคิดไปก่อนนั่นเองนะคะ9ดาบความคิดมากคิดเยอะคิดไปออกก่อนคิดปวดหัวไม่ได้มีอะไรบางทีก็ไม่ได้มีอะไรหรอกแต่ว่าคิดไปก่อนนั่นเองนะคะแต่ว่าคิดไปก่อนนั่นเองนะคะ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาหาคุณนะคะความสุขบางสิ่งบางอย่างเข้ามาหาคุณแบบปาฏิหาริย์แบบรวดเร็วนะคะคุณจะได้การเติมเต็มจากใครคนใดคนหนึ่งก็ได้นะคะแล้วไงต่อคะ The Fool นะคะความเป็นอิสระคุณจะมีชีวิตอิสระคุณจะไม่ ภาวะพะวงจะไม่เครียดแบบนี้นะคะคุณจะได้ปลดปล่อยตัวเองได้ออกจากคอมฟอร์ทโซนหรือบางสิ่งบางอย่างนะคะชีวิตของคุณจะมีความสุขมากขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน The Sun ชีวิตใหม่จริงๆด้วยนะคะนี่คือคำร้องขอคำอธิษฐานของคุณ The Sun ได้เปลี่ยนไปแล้วค่ะชีวิตใหม่กำลังเกิดขึ้นนะคะชีวิตใหม่ก็คือโอกาสใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงสิ้นสุดคำอธิษฐานของคุณแน่นอนจ้านะคะสิ้นสุดคำอธิษฐานของคุณ รางวัล7ถ้วยนะคะแล้วคุณจะได้โอกาสใหม่ๆนี่คือรางวัลที่มันสมควรแล้วที่คุณจะได้รางวัลแห่งความสุขรางวัลแห่งชัยชนะคุณจะนะคะไม่ก้มหน้าเดินบนถนนจะไม่ก้มหน้าแล้วจะเชิดหน้าชูตานะคะจะไปไหนก็มีแต่คนเคารพนับถือเพราะว่าคุณเป็นราชินีถือไม้เท้านั่นเองราชินีที่สง่างามราชินีที่นะคะมีความเพียบพร้อมทุกอย่างมาดูไพ่ด้านหลังนะคะ ราชาถือเหรียญ นะคะไพ่ด้านหลังของคุณอนาคตของคุณปัจจุบันนะคะอีกหน่อยคุณคือราชาถือเหรียญแล้วก็10เหรียญแล้วก็1ดาบแล้วก็ความพ่ายแพ้แล้วก็7นะคะเรามาต่อนี่คือราชาถือเหรียญนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับในอนาคตตัวตนของคุณในอนาคตนั่นเองคือ10เหรียญนะคะเรามาต่อเดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะอนาคตของคุณอนาคตที่แจ่มใสเดอะซันออกมานะคะก็ถือว่าโอ้โหชีวิตคุณนะคะมันจบลงแล้วที่คุณเจอปัญหารุมเร้าเจออะไรต่างๆนะคะมันได้จบลงแล้วนะคะพาดูไพ่ The Hierophant นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาใช่ไหมหรือว่าไปอะไรก็ได้นะคะเนี่ยค่ะแน่นอนผลบุญผลกรรมของคุณจะนำพาให้คุณได้เจอความสุขนั่นเองผลบุญเก่าที่คุณสร้างไว้นะคะหรือว่าคำอธิษฐานเมื่อถึงเวลา timing มันก็จะมาเองบางคนไปขอให้ได้งานบางคนให้ขอได้แต่งงานนะคะไปขอฤกษ์งามยามดีนั่นเองนะคะบางคนจะได้ปุบปับรับโชคได้แต่งงานเลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะนะคะ การงานค่ะนะคะ การงาน8ดาบ คุณจะมีการขยับขยายสาขางาน งานคุณจะพุ่งกระฉูดเลย ราชินีเป็นผู้บังคับบัญชานั่นเองนะคะ แล้วงานของคุณนะคะ ก็เป็นงานที่มีความสุขความสบาย คุณชอบงานนี้มากๆนั่นเองนะคะ ท่านประทานให้คุณนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาก็คือธุรกิจงานงาน เมื่อธุรกิจการงานรุ่ง สิ่งทุกอย่างมันก็จะมานะคะ สามดาบค่ะนะคะ ความผิดหวังเสียใจกับบางสิ่งบางอย่างในเรื่องนะคะ ในเรื่องบางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้นะคะว่าผิดหวังเรื่องอะไรขอไพ่ต่อเลยค่ะนะคะ 1ดาบนะคะ บางทีนะคะ โชคชะตานะคะของคุณ The Death มันได้จบไปแล้ว เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคุณฝ่าฟันอุปสรรคมามากต่อมากนะคะ จิตใจคุณบางทีมีความอกหัก บางคนมีความรัก คุณเจ็บมาเยอะ ต่อจากนี้คุณจะได้งานใหม่ด้วยนะคะ คุณได้งานใหม่ ถ้าคุณหรือธุรกิจใหม่ก็ได้ เพราะว่านะคะ 1ไม้เท้านะคะ นี่คือคุณได้แสดงแสงยานุภาพแล้วว่าคุณมีความเก่งความสามารถที่หลากหลาย นั่นเองธุรกิจใหม่ๆของคุณนะคะ ตอนนี้มันบางคนได้เริ่มก่อตัวแล้วนะคะ ในธุรกิจใหม่ๆนะคะ แล้วไงต่อคะ 1เหรียญ โชคลาภ นี่คือนะคะ ทรัพย์โชคลาภนะคะ อาจจะได้ก้อนโต ไม่ก้อนโตเราไม่รู้แต่คุณจะได้แน่นอน สิ้นสุดจบเลยไหมคะทุกคน ทุกคนจบเลยไหม นี่คือราชาถือเหรียญ เราคิดว่าเป็นทรัพย์ใหญ่แน่นอนค่ะ เพราะว่าราชาถือเหรียญมาขนาดนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นราชินีถือไม้เท้าตรงกับ1ไม้เท้าด้วย ส่วน The Death นะคะ กับ3ดาบ หมายถึงว่าที่ผ่านมาคุณเจออุปสรรคปัญหามากมายเหนือคณานับนะคะ แต่คุณก็ยืนหยัดของคุณอยู่ได้นั่นเอง คุณเป็นคนที่มีความใฝ่ฝัน คุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บิดามารดาบุพการีของคุณนะคะ บรรพบุรุษของคุณทุกคนนะคะ เขาจะอวยพรให้คุณเวลาที่คุณมีความทุกข์ความเศร้าให้นะคะ อวยพรให้คิดถึงพ่อแม่ให้มากที่สุด แล้วให้พ่อแม่อวยพรให้เรา นี่คือวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะคะ เราจะพูดเสมอว่าให้ทุกคนกตัญญูกับพ่อแม่ นั่นเอง แล้วพ่อแม่จะให้พรเรา อ้าวแม่หมอถ้าพ่อแม่เสียแล้วทำไง พ่อแม่เสียแล้วก็มองไปบนท้องฟ้าค่ะ ท่านอยู่กับเราเสมอ นั่นเองนะคะ ท่านไปเป็นเทวดากับนางฟ้าอยู่ข้างบน คุณก็ขอท่านบอกช่วยดูแลหนูด้วยนะ อุ๊ย ช่วยคุ้มครองหนูด้วยนะ อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เวลาสวดมนต์หรือทำอะไรก็นะคะ ให้พ่ออุทิศให้พ่อแม่ตัวเองก่อนนะคะ อุทิศให้ตัวเองก่อนนะคะ ให้พรตัวเองขอให้เธอมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ขอให้เธอมีแต่ความรุ่งโรจน์เพราะเธอเป็นคนให้มาเสมอ เนี่ยค่ะ อวยพรให้ตัวเองก่อนเสมอนะคะ ก่อนจะอวยพรให้คนอื่นนะคะ 10 เหรียญจบไหมคะทุกคน เราไม่กล้าเปิดต่อแล้วเรากลัวเจออะไร ขนาดแม่หมอยังกลัวร้ายเลยนะคะ 10 เหรียญนี่คือโชคลาภอันใหญ่หลวงทุกคน ขออนุญาตนะคะ แต่ว่าคืนนี้ อุ๊ย ทุกคน นี่คือ10เหรียญ ความมั่งคั่งร่ำรวยโอกาสของคุณมาแล้ว มันสมแล้วที่คุณจะได้รับ เพราะคุณไม่เคยทำร้ายใคร เพราะคุณมีแต่เป็นผู้ให้ เป็นคนแห่ง บางคนนะคะ เป็นผู้ให้บางคนโดนคดโกง โดนอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ว่าชะตากรรมก็ยังไม่ปรับเปลี่ยน นับตั้งแต่วันนี้ไป สิ้นสุดคำอธิษฐาน สิ้นสุดการรอคอยแล้วค่ะ ยินดีด้วยทุกคน ยินดีด้วยนี่คือ10เหรียญนะคะ พ่อแม่ของคุณอวยพรให้คุณ บรรพบุรุษอวยพรให้คุณคนเดียวเท่านั้น คุณคนเดียวเท่านั้นที่จะได้ทรัพย์สินมรดกที่เป็นของบรรพบุรุษ ทรัพย์ในดินสินในน้ำ ธนสารสมบัติทุกอย่างที่เป็นทรัพย์ในดินสินในน้ำของบรรพบุรุษของคนไทยของมหาจักรพรรดิของทุกอย่าง นี่คือตัวคุณคนเดียวเท่านั้นที่จะได้ โอ้ยทุกคน คือดีมาก ไพ่ออกมาดีมาก ลุ้นเหมือนกันนะคะ แม่หมอ คุณเก่งค่ะ นะคะ คุณเก่งมาก นี่คือราชินีพระจันทร์ คุณเป็นคนที่นะคะ support คนอื่น ชีวิตนี้มีแต่ความ support คนอื่น เป็นคนใจดี มีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่ได้คิดอะไร และบางสิ่งบางอย่าง มันทำให้คุณต้องเรียนรู้ที่ผ่านมา เพราะคุณเป็นคนใจดีเกินไป นั่นเองนะคะ เขาก็เลยทดสอบชีวิตของคุณ นับจากนี้นะคะ ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขนะคะ ความเจริญนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ เราก็ลุ้นเหมือนกันนะทุกคน <laughs> แม่หมอก็ลุ้น อัศวินแน่นอนค่ะนะคะ เพราะเราเชื่อว่าคนที่เข้ามาดูแรนดอมแม่หมอเป็นคนที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่าถือศีลถือธรรม ไม่ว่าคุณจะอยู่ศาสนาใดนะคะ เราเชื่อว่าที่เข้ามาดูแม่หมอเนี่ย เป็นคนที่ อาจจะมีนิสัยเหมือนแม่หมอก็ได้เป็นคนที่แบบ พลังงานบวกเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วความดีของคุณนะคะคุณจะมีความสุขมีคนมามอบโอกาสให้ถึงบ้านเลยนะคะมีคนมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณนี่คืออัศวินถือถ้วยนะคะทุกคนจ๋าอัศวินถือถ้วยนะคะแล้วไงต่อคะอุ๊ยเราก็สับลนๆนะคะทุกคนเพราะว่าเราแบบขอสับอีกรอบหนึ่งนะคะเรากลัวไงทุกคนมันดีหมดมันมีร้าย ร้ายอยู่ถามว่าร้ายมีไหมมีค่ะ The Death นะคะ เราขอสับไพ่ก่อนนะคะ ให้ทุกคนเห็นก่อนนะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะ นะคะ8ดาบนะคะ คุณน่ะนะคะตอนนี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะคุณอาจจะโดนปิดกั้นบางสิ่งบางอย่างเห็นไหมคะ8ดาบนะคะพันธนาการคุณโดนปิดกั้นอยู่แต่คำว่าไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามันขึ้น The Death แล้วที่ผ่านมาคุณอาจจะโดนปิดกั้นไม่ว่าทุกๆทางทำอะไรก็เนี่ยค่ะขยับตัวไปไหนไม่ได้เลยนะคะทำอะไรก็ไม่ได้รัดแน่นเลยนะคะเนี่ยนะคะดูนะคะขออนุญาตเนี่ยค่ะที่ผ่านมาเห็นไหมคะคุณโดนมัดตาทุกอย่างเลยนะคะขยับไม่ได้เลยเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีนับจากนี้เป็นไงคะนะคะขอขยายหน่อยค่ะเป็นไงคะนะคะ8ดาบจะคลายไหมคะ การงานค่ะเรื่องการงานใช่ไหมคะคุณมีปัญหาเรื่องการงานนะคะที่8ดาบเนี่ยที่คุณขยับไม่ได้เพราะว่าความหยิ่งของคุณหรือเปล่าคะหรือว่าความไม่ไต่ตองไม่รอบคอบนะคะทำให้เกิดปัญหาเรื่องการงานนะคะจะตามมานั่นเองนะคะแล้วจะหายไหมคะนะคะขออนุญาตนะคะขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การงานหายค่ะนะคะนี่คือเด็กถือไม้เท้านะคะการงานคุณจะนิ่งแล้วนะคะเมื่อคุณมันมีปัญหาถามว่ามีปัญหาไหมมีแต่คุณเป็นถึงราชินีถือดาบธุรกิจทุกธุรกิจอะค่ะเมื่อนี่คืออนาคตของคุณนะคะมันจะต้องเจอปัญหามีความขัดแย้งกับหุ้นส่วนแน่นอนนะคะ บางสิ่งบางอย่างเมื่อในอนาคตคุณเจอปัญหานะคะแน่นอนคุณมีความสุขความสุขก็ต้องมากับบางสิ่งบางอย่างเรื่องการงานนะคะมีบางช่วงเวลานะคะในอนาคตข้างหน้าคุณจะเจอนะคะปัญหาในเรื่องการงานความขัดแย้งในเรื่องการงานของคุณอนาคตข้างหน้านะคะคุณจะเจอแบบนี้นะคะคือโดนปิดกั้นบางสิ่งบางอย่างเพราะฉะนั้นทำอะไรนะคะก็ขอให้คิดให้รอบคอบเมื่อมีการทะเลาะเบาะแว้งเมื่อมีการทะเลาะเบาะแว้งกับ นะคะ ลูกน้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานให้เดินออกมา แล้วคุณจะเป็นคนที่ชนะนะคะ ในอนาคตนะ มันจะต้องเกิดปัญหาเรื่องความขัดแย้งด้านการงานแน่นอน แต่คุณอย่าเอาตัวเองไป ทะเลาะด้วยอะค่ะนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขนั่นเองนะคะ ทุกคน ไพ่ใบสุดท้ายค่ะ ไพ่ใบสุดท้าย ลุ้นนะคะ The Empress จบค่ะ ลุ้นแล้วค่ะนะคะ The Empress นะคะ ความอุดมความสมบูรณ์การเป็นผู้ให้ความสุขนะคะ คุณจะมีความสุข คุณคือราชินีมหาราณีนะคะ เป็นคนสวยและรวยมาก เป็นผู้ให้ ถ้าเปรียบเทียบนะคะ เป็นนั่นก็คือพระแม่ธรณีนั่นเอง ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ผู้หญิงถ้าเป็นด้านความรักนะคะ คุณจะเจอผู้ชายที่ มั่งคั่งร่ำรวยรักเดียวใจเดียว เป็นคนที่ชอบหาเงิน แต่ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ผู้ชายโสดนะ คุณจะเจอผู้หญิงที่ มีเสน่ห์สวยรวยมากนั่นเอง แต่ถ้าคนเป็นมีคู่นะคะ คุณจะเจอ นะคะ คุณจะได้มีเบบีค่ะ ครอบครัวจะมีความสุขนะคะ ในเร็ววันนี้นะคะ ครอบครัวคุณจะมีความสุขถึงบั้นปลายชีวิตถึงอายุไข แต่ในอนาคตอย่าลืมว่ามันจะมีปัญหาในด้านการงานนะคะ ในอนาคตคุณจะเจอปัญหาเรื่องความขัดแย้งทางด้านการงาน แต่ว่าคุณเอาอยู่ค่ะนะคะ คุณเอาอยู่เพราะคุณคือราชินีถือ ไม้เท้านั่นเอง แล้วการงานใหม่ๆกำลังจะเข้ามาคุณ ช่วงนี้คุณจะได้งานใหม่ค่ะนะคะ คุณจะได้งานใหม่หรือว่ามองเห็นธุรกิจใหม่ๆนั่นเองนะคะ คุณได้หลุดพ้นออกจากนะคะ พันธนาการเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณได้หลุดพ้นออกจากพันธนาการแล้วเพราะไพ่นะคะ 10 เห็นไหมคะ 10 ไม้เท้า แล้วก็ The Death The Death คือไพ่จบแล้วค่ะ ชีวิตของคุณเปลี่ยนแล้ว แม้คุณจะเจออุปสรรคปัญหามากมาย แต่เมื่อไพ่ขึ้น The Death ก็คือจบนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ การงานเฟื่องฟูค่ะ เดี๋ยวนะคะ หาไพ่ร้ายอีกก่อน อ๋อ นี่ไงคะนะคะ นี่ค่ะนะคะ ความคิดมาก ความคิดเยอะ ความเป็นกังวลนะคะ ในร้ายมีดี ในดีมีร้าย โปรดจงใช้ชีวิตให้แบบมีระวัง คุณเจ็บมาเยอะแล้วนะคะ ใจของคุณหดหู่ห่อเหี่ยวทรมาน สิ้นหวังทุกอย่างแล้วนะคะ 3 ดาบ และมันได้จบลงแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่านะคะ คนที่ตกงาน คุณก็จะได้งาน คนที่ธุรกิจมีปัญหา ธุรกิจจะเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ ที่สำคัญนะคะ โชคช่วยคุณด้วย ทำไมเราถึงบอกว่าโชคช่วยคะนะคะ ความสุขเข้ามาเลยค่ะนะคะ โชคช่วยไพ่ใบแรกนะคะ ความสุขคุณจะมีความสุขนะคะ เพราะอะไรเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่เสมอนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บิดามารดาของคุณ เพราะคุณคือ The Sun เห็น The Sun ไหมคะนะคะ คุณจะได้โชคก้อนโต ได้รางวัล คุณจะมีรางวัลนี่คือรางวัลแห่งความดีของคุณนะคะ แล้วได้เยอะด้วยนะคะ การงานเห็นไหมคะ เราบอกแล้วว่าการงานของคุณจะได้งานใหม่นะคะ ได้ตำแหน่งที่ดีนะคะ มีการขยายสาขานะคะ การงานนะคะ คุณจะได้ใช้ชีวิตอิสระนะคะ แบบที่คุณและที่แน่ๆตัวตนของคุณคือคิงถือเหรียญนะคะ ไม่ดีได้ไงคะ แล้วก็ The Empress นะคะ The Empress นะคะ The Empress แป๊บหนึ่งนะคะ นี่คือคุณจะได้รับในเร็ววันนี้ สิ้นสุดแล้วค่ะคำอธิษฐานของคุณเป็นจริงแล้วค่ะนะคะคำอธิษฐานของคุณเป็นจริง ชีวิตที่ได้รับอิสระนะคะ ทั้งความรักความสุขจะมาหาคุณแบบราวปาฏิหาริย์นี่คือ The Empress นะคะ คุณจะได้เจอความสุข มีแต่ความสุขทั้งนั้นเลยค่ะ ชีวิตคุณนับจากนี้นะคะ แต่ในอนาคตก็อาจจะมีความขัดแย้งในเรื่องการงานนะคะ แต่มันจบแล้วนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยมันเริ่มทยอยจบแล้ว มันเข้าสู่สภาวะ The Sun เพราะคุณเหมือนได้ตายแล้วเกิดใหม่นั่นเองนะคะ10เหรียญ1เหรียญคุณจะได้โชคลาภภายในวัน2วันนี้นะคะ เป็นลาภก้อนใหญ่ด้วยนะคะ แล้วแต่คุณที่เข้ามาดูแต่ชีวิตคุณเปลี่ยนไปแล้ว สิ้นคำอธิษฐานแล้วไพ่10เหรียญขอเอา10เหรียญกับ10ถ้วยอยู่ด้วยกันนะคะ นี่คือความสุข10เหรียญกับ10ถ้วยอยู่ด้วยกันนะคะ อยู่ข้างกันเลยนะคะ แบบนี้เลย นี่คือปาฏิหาริย์ไหมคะนะคะ แล้วก็ The Sun นะคะ ชีวิตการเงินเฟื่องฟูแน่นอนค่ะนะคะ เป็นถึงราชาถือเหรียญขนาดนี้ไม่เฟื่องฟูได้ไงคะนะคะ ชีวิตของคุณนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ราชาถือเหรียญเลยค่ะ เอา The Fool ไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ นี่ค่ะ สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ แบบนี้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนน้อมรับไพ่แรนดอมนี้นะคะ โอกาสดีๆไม่ได้มีมาบ่อยนะคะ สิ้นคำอธิษฐานนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่บิดามารดาของคุณ The Empress นะคะ มีแต่ความมั่งมีสีสุขเข้ามาหาคุณณช่วงเวลานี้จงเติมเต็มและเซฟหน้าจอตรงนี้แคปหน้าจอไว้เลยค่ะนะคะ แคปหน้าจอเดี๋ยวเราโชว์เหรียญให้ดูก่อนนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แคปหน้าจอที่เป็นสิ่งที่เป็นมงคลนี้นะคะ แคปไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วคุณก็มอง แล้วคุณก็ manifest ว่า ฉันได้รับ แล้วก็พิมพ์น้อมรับ น้อมรับ แล้วก็แคปอันนี้ไว้นะคะ แล้วก็มองทุกวัน นี่คือชีวิตฉันภายในวัน2วันมันจะเกิดสิ่งดีๆ ปาฏิหาริย์ขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฝันดีนะคะ